ค่ะเราไปติดตามโครงการระบบขนส่งมวลชนสายสีส้มนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมากันค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดินหน้าศึกษาโครงการระบบขนส่งมวลชนสายสีส้ม ช่วงโรงพยาบาลเทพรัตน์สถานีร่วมจอหออย่างเป็นทางการ หลังจากมีการปรับแนวเส้นทางจากสายสีเขียวเดิมนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน และสภาพแวดล้อมของการจราจรในปัจจุบันค่ะ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมนะคะ จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่งหรือการประถมนิเทศโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดนครราชสีมา สายสีส้มนะคะ มีระยะทางประมาณ ยี่สิบสี่จุดหก กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด ตำบลในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ จากเดิมที่เคยเป็นโครงการสายสีเขียว แต่มีมติให้เปลี่ยนเป็นสายสีส้ม ตามข้อเสนอของภาคประชาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากสภาพบริบทของเมืองมีการเปลี่ยนแปลงไปจากแผนแม่บทปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ซึ่งการประชุมวันนี้เป็นการชี้แจงข้อมูลเบื้องต้นของโครงการ รวมถึงเป้าหมายการศึกษาและออกแบบ โครงการนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการขนส่งของจังหวัดนครราชสีมา เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชน ลดปัญหาการจราจร และรองรับการเติบโตของเมืองในอนาคต นี่คืออีกหนึ่งโครงการใหญ่ที่ประชาชนชาวโคราชต่างเฝ้ารอ คาดหวังว่าจะเป็นทางเลือกใหม่ในการเดินทางที่สะดวกรวดเร็ว และยั่งยืนสำหรับคนโคราชครับ